สวัสดีจ้าแม่จ๋าสวัสดีนะคะแม่ผ่าทาง YouTube นะคะวันนี้กำลังนึ่งข้าวเนาะคุณแม่จ๋า เพิ่งลงไลฟ์ทาง TikTok ก็ กำลังจะนึ่งข้าวทานเนาะคุณแม่จ๋ายังไม่ได้ทานข้าวเช้าหรอกจ้ากำลังจะนึ่งข้าวไลฟ์ก็ไม่ได้สักตะกาหรอกคุณแม่จ๋าปิดกั้นอย่างหนักเลยคุณแม่จ๋า3 วันแล้วก็น้องช้างก็ไม่ได้ทาน ก็มี แม่พระท่าน เมตตาได้2-3 วันมาแล้วคุณแม่จินตนาท่านเมตตา ก็ได้2 วัน 3 วันผ่านมาแล้วคุณแม่จ๋านี่ก็เหมือนเดิมแล้วค่ะไลฟ์ทาง TikTok ก็ไม่มีท่านผู้ชม ก็ไม่ได้ทานสักตะกร้าเนาะคุณแม่จ๋า เพิ่งจะลงไลฟ์นะคะ ก็ไม่มีท่านผู้ชมสักท่านเลยคุณแม่จ๋า ก็ไม่ได้ทานเลยยังเหมือนเดิมแล้วจ้าตะกร้าก็ยังตั้งเหมือนรถเหมือนเดิมก็เลยได้มานึ่งข้าวอยู่ในป่านี่แหละคุณแม่จ๋า ก็ไกลเนาะจากนี่ไปที่พักก็ห่างกัน4 กิโลก็ยังไงก็เอาข้าวมานึ่งกินอยู่ที่นี่แหละคุณแม่จ๋าพาลูกพาหลานเล่นอยู่ในป่านี่แหละ ก็เล่นรอไป เผื่อจะได้เวลาเนาะคุณแม่จ๋า ยังไงก็ต้องสู้ไปนะคะคุณแม่จ๋าก็ยังรอเด้อคุณแม่จ๋าขอบพระคุณนะคะยังรอแม่พระพ่อพระละจ้าเผื่อท่านจะแวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังอกกำลังใจ ก็เพื่อจะได้สับปะรดให้น้องช้างทานละจ้าคุณแม่จ๋าขอบพระคุณนะคะ
ครับผมสวัสดีครับแม่พระทุกท่านเด้อแม่พระทุกท่านแหละครับควานบุญเมืองครับผม กราบขอบพระคุณนะครับคุณแม่จินตนาเด้อนะครับ
จ้า เปิดเอาสิลูก
ที่เมตตามาปิดให้เมื่อวานก่อนนะครับแล้วก็อีกหนึ่งท่านนู้นตั้งแต่อาทิตย์ก่อนแล้วครับผม
ก็เหมือนเดิมละจ้าคุณแม่จ๋าเอเล่อยู่บนตะกร้าเลย
<laughs> นะครับ คุณ หนูโทมัสนะครับผมคุณแม่ปุ๋ยของเรา นะครับท่านก็มาเห็นเต้นตั้งนานท่านก็อดไม่ได้นะครับท่านก็โทรมา เมตตานะครับน้องช้าง นะครับ ก็อย่างนี้แหละครับผมนะครับถึงจะ เปิดสวนแล้วนะครับแต่เราก็ยังไม่มีเงินเดือนมีอะไรหรอกครับแม่จ๋านะครับเราก็ ยังจะพึ่งบุญแม่แม่อีกต่อไปนะครับผมนะครับ มาดูยอดรวมทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับกับการเป็นหนี้นี่โอ้ยท่วมท้นเลยนะครับแม่จ๋า นะครับดอกก็ไม่ได้ตัดตั้งแต่โควิดรอบแรกแล้วนะครับไปเช็คดูเมื่อเช้านี้ก็โอ้โหอีพ่ออีแม่เอ๋ยนะครับผม นะครับอย่างไรก็เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมเป็นกำลังใจ ช่วยกดแชร์กดไลค์นะครับ เพื่อจะได้มี
ยังไงก็เข้า มาเป็นกำลังใจด้วยนะคะคุณแม่จ๋า
แม่พระนะครับแม่อุปถัมภ์กับเขาบ้างนะครับนะครับพ่อควาน
ขอได้ท่านแวะลงมาทักทายให้กำลังใจนี่ก็ขอบพระคุณแม่คุณแม่จ๋า
นะครับผม นะครับเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับ ช่องน้ำเมยแฟมิลี่เหมือนเดิมเช่นเดิมเด้อแม่จ๋า นะครับ
เงียบนะคะคุณแม่จ๋าไปทางไหนก็เงียบ
นะครับนี่ก็กำลังจะนึ่งข้าวนึ่งอะไรไม่รู้ว่าได้อะไรทานวันนี้สงสัยจะนึ่งปลามั้งนะครับแม่ควานเองก็ นะครับได้ไปเก็บผักเก็บอะไรมานึ่งปลา
ยังไม่ได้ไปเก็บเลยค่ะ
นะครับผม
จะหาผักอยู่แถวแถวนี้แหละจ้าคุณแม่จ๋า หายอดตำลึงหาอะไรแถวแถวนี้แหละจ้า
อ้าวไปดูที่มันมีไหมยอดตำลึงยอดอะไร
นี่ไงเอายอดไอ้นี่ก่อน
ฮะ
ยอดนี้ก่อนมองไว้ตั้งนานแล้ว
มองยอดอะไร
จ้องไว้ตั้งนานแล้ว
นี่แหละครับแม่จ๋านี่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับก็ไม่ขยับเขยื้อนไปไหนแล้วครับผม นะครับ แม่ควานก็จะไปเก็บ ยอดอะไรเนาะนี่ยอด ฟักทองนะครับขี้ช้าง นะครับนี่ก็คงจะเป็นผักหมนะครับนี่ เอาผักหมด้วย นี่นะครับ เอาง่ายๆนี่แหละครับผมไม่มีอะไรเป็นพิเศษแล้วครับผม
ก็ไม่เยอะหรอกจ้ะหาเก็บตรงนู้นมั่งตรงนี้มั่ง
นี่ครับยอดฟักทองขี้ช้างเด้อ
หาเก็บยอดผักกัน
นะครับ
เก็บอะไรใส่
ยอดฟักทองขี้ช้างนี่ได้แม่ยอดหนึ่ง บอกใหญ่เลยนี่
ร้านก็
นี่นะครับโอ้ยยอดฟักทองขี้ช้างแม่จ๋า นะครับ
ช้างขี้ออกมาก็เจ็บ <laughs> ก็เห็นอยู่ยอดผักตำลึง
นี่นะครับยอดตำลึงจ้าแม่จ๋านี่เอ้ยนะครับผม
เก็บยาวๆเลยเนาะยังได้เยอะ
พอได้อยู่ได้กินนะครับกับผักกับหญ้านี่แหละนะครับผม ผักเม็กผักอะไรก็มีนี่แม่หญ้าแม่ ยอดตำลึง
ตาก็ดีไม่ดี มองอะไรก็มี สวัสดีจ้านี่หนึ่งปลาเสร็จแล้วจ้ามาเด้อท่านหนึ่งปลากับข้าวเหนียวฮ้อนๆนำกันเด้อแม่พระพ่อพระ แวะเข้ามามี ปลาร้า มีหนึ่งปลามีข้าวเหนียวละจ้า มาทานนำกันเด้อ เรียกเจ้า
สวัสดีครับสวัสดีเด้อมาเด้ออีแม่ FC นะครับแม่พระทุกท่านเด้อมากินข้าวกินน้ำน้ำกันครับผม นะครับหนึ่งปลา หนึ่งปลาครับ หนึ่งปลานิดหน่อย อันนี้ก็เป็นพริกป่านะครับพริกป่าโอ้เผ็ดยางคักเลยนะครับผม นะครับใครชอบเผ็ดๆนะครับนี่พริกป่าเนี่ยโอ้สุดยอดเลยนะครับผม นะครับ สำหรับผักก็ผักอยู่ในป่านี่แหละครับผมเป็นยอดผักตำลึงยอด ฟักทองนะครับขี้ช้างนะครับที่เขากินแล้วเขาขี้ ก็เป็นลูกเป็นออกดอกออกผลมาให้เราได้อยู่ได้กินนะครับผมนี่นะครับผม ขอบคุณนะครับแม่จ๋านะครับมาทานข้าวด้วยกันเด
สวัสดี้จ้ามาเด้อคุณแม่จ๋าทานข้าวกับนึ่งปลา
อ แซ่บตัวอีแม่ กินยังซี่ละครับ หลานหน่อยกำลังสินอน นี่ครับโอ้ยยางแสบเลย ครับผม ใครมักเผ็ดๆครับ แมงวันกระไร
มันก็อยู่ในปลาไม่ได้
เฮ้ยแม่ดื้อฝากในดื้อครับ ช่องน้ำเมยแฟมิลี่ครับแม่จ๋านะครับอย่างไรก็ฝากด้วยเด้อนะครับ ทาง TikTok เราโดนปิดกั้นแม่จ๋า นะครับ ขอให้มีแม่พระ เข้ามาเหมือนเดิมนะครับผมนะครับทาง TikTok ก็ ปิดกั้นอย่างหนักเลยนะครับละเมิดชุมชนนะครับผม นะครับพ่อควานเองก็ นะครับไลฟ์สองช่องนะครับทาง TikTok บ้างนะครับ นานแล้วที่ไม่ได้ไลฟ์ YouTube นะครับผมก็ไลฟ์บ้างไม่ไลฟ์บ้างนะครับผมก็ จะได้แบ่งเบาภาระ นะครับให้กับแม่ๆที่แวะเวียนเข้ามานะครับตอนนี้ TikTok ของเราก็โดนปิดกั้นก็อย่างไรก็กราบ เรียนเชิญด้วยแม่จ๋านะครับกราบเรียนเชิญ แวะเวียนเข้ามาเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเมตตา แม่ควานน้องช้างด้วยนะครับกราบขอบพระคุณครับผมนะครับผม